ครับสวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ ครับวันนี้ผมมา เที่ยวทุ่งดอกกระเจียวครับ ครับ วันนี้มาเที่ยวทุ่งดอกกระเจียวครับ อยู่จังหวัดชัยภูมิครับ ครับไปเบิ้งน้ำกันครับ ครับนี่อุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามครับ ครับ ที่ท่องเที่ยวครับ ของจังหวัดชัยภูมิครับ เป็นอุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามครับ ครับเป็นป่า อุทยานแห่งชาติ ป่าหินงามงามครับ นี่ครับ ก็เป็นทุ่งดอกกระเจียวเหรอครับ อันเดียวกันครับ กับป่าหินงามครับ พาพี่น้องไปเบิ้งครับ ครับกับผมอยู่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามครับพี่น้องครับ ไปพาพี่น้องไปเที่ยวครับ ครับเป็นทุ่งดอกกระเจียวครับ ครับก็สิขึ้นรถไปครับ มีรถรับส่งครับ ไปเที่ยวครับ ไปทุ่งดอกกระเจียวครับ ไปครับไปน้ำกันครับครับทุ่งดอกกระเจียวก็อยู่ จังหวัดชัยภูมิครับ ครับก็เลยมา เที่ยวครับ ครับก็คือรถไปคนละ30 บาทครับ ไปครับไปอยากมาเที่ยวก็30 บาทครับขึ้นรถครับ มีรถรับส่งเที่ยวขึ้นเที่ยวลงครับ นี่ครับบัตรครับ30 บาทครับ นี่ครับ นี่ครับรถคันสิขึ้นครับพี่น้องครับ คันสีเขียวๆนี่ครับ ครับ ก็สิไปเบิ้งน้ำกันครับ มีรถรับส่งครับ ไปครับครับ ครับอยู่ทางหลังครับ บัตร30 บาทครับ ครับก็มีรถคันนี้ครับ ครับ รถคันนี้ครับกสิพาขึ้นไปครับ ไปเที่ยวครับ ครับมีรถแล่นขึ้นแล่นลงครับ ไปเบิ่งดอกทุ่งดอกกระเจียวครับ ครับครับไปแล้วครับเขาป้าแล้วครับเขาป้าดอกกระเจียวครับ สิมีดอกหลายบ่ครับเนี่ย ลองเบิ่งครับ
ที่กลางปีนะครับ ถ้าเย็นๆก็ไปทำสวนดอกไม้ กลางปีนอนได้
ครับว่าข้าเจ้ามาพักเศร้าครับ นอนย่ำคืนครับ <laughs> ครับด้านข้างครับเป็นป่าไม้ครับ มีป่าไม้ครับ แลนลง ทางล่างครับ ทางกับคนเกี่ยวน้อยหนึ่งครับ ครับ ครับครับพี่พ่อน้องมาเที่ยวครับพี่น้องครับ นี่ครับ ทุ่งดอกกระเจียวครับ ครับก็เป็นป่าครับเป็นป่าเป็นป่าศาสตร์ครับป่าศาสตร์ป่า เจ๊ป่าห้างครับ วันนี้มีโอกาสว่างครับพาพี่พาน้องมาเที่ยวครับ ครับกระดอกกระเจียวก็มีอยู่ครับ แต่ว่า ยังไม่ทันเกิดหลายครับ ยังไม่ทันเป็นดอกหลายครับ แต่ Lung Mai ยังไม่ทันเห็นครับ เห็นดอกกระเจียวอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ทันเกิด ยังไม่ทันโป่งหลายครับ ครับกับพี่รถแล่นไปแล่นมาครับ นี่ครับ แล่นกลับไปกลับมาครับ ไปเที่ยวแล้วครับ ครับครับเดี๋ยวก็จะพาไปเบิ่งหินงามครับ รถครับก็ยังมีน้ำขายครับ
น้ำเปล่าอย่างเดียวแม่นบ่ค่ะ 10 บาท
ครับก็มีน้ำขายครับ
มีเป็นนี่ค่ะ เป็นน้ำ
ก็มีขนมขายครับ
ค่ะ ขวดละ10
ครับผาสุดแผ่นดินครับ ผาสุดแผ่นดิน ดินแดนสามภาคอีสานครับ กลางเหนือครับ ครับที่สุดกันครับ ที่ไม่จอดกันครับสามภาคครับ ครับไปเบิ้งผาสุดแผ่นดินครับ ครับไปเบิ้งน้ำกันครับพี่น้องครับ ผาสุดแผ่นดินครับ สามภาคครับ มีภาคอีสาน ภาคเหนือภาคกลางครับ ที่มาจบประจบกันอยู่นี่ครับ ครับกับเบื้องหน้าผาครับ นี่ครับเป็นภูเขาครับด้านล่างครับ ผาสุดแผ่นดินครับ ไปเบิ่งครับ
พูดฟอกแล้วก็ อีหยังน้ออยู่ภูกระดึง
ครับมาถึงแล้วครับผาสุดแผ่นดินครับ
โดดล่มดีคัก
นี่ครับ
มันพาต้นไม้หลายต้นหนาผาทัดจะปั๊บ
ทำไมกลัวตัวเองหน้าใหญ่อะ
นี่
ลงได้ยังหว่า
สูงครับ เขาเป็นสันเลยครับ
ลงได้ดีนั่น
สวยงามครับ ครับก็เป็นภูเขาครับเป็นสันกันครับ มองลงไปครับ ลงไงกัน นี่ครับ <laughs> สดจะปูนแล้วครับ ผา แผ่นดินสุดครับ อยู่ทุ่งดอกกระเจียวครับ มาเบิ่งครับ อยู่จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องครับ ครับก็เป็นสัตว์เขาครับด้านล่างครับ สูงเลยครับพี่น้องครับ เหมือนกับชี้เครื่องบินครับ เบิ่งครับ แถวหน้าผานี่ครับ เป็นหิน สุดจะปุดเลยครับ นี่ เบิ่งครับ ลุงไม้ก็บ่กล้าไป ไก่ฟังปานใดครับ <laughs> น่ากลัวครับ <laughs> ครับก็สิไปหาเบิ่งดอกกระเจียวครับ ก็สิมีหลายบันไดครับ ตอนนี้ดอกกระเจียวยังไม่ทันเป็นดอกหลายครับ จันครับต้นห้องครับ นี่ครับ
ยองมุนห้อยใส่ใบไม้ไว้
ครับก็เห็ดก็ออกครับ นี่ครับเห็ดครับ เห็ดกอครับ
เกิดตีดอกเห็ดเกิดด้วยติ
นี่ครับเห็ดครับ
น้ำมา
ดอกเห็ดเกิด เห็ดแดงเกิด
เห็ดกอครับ ครับก็เป็นปลาจิกมาห้างครับ สำหรับผู้ เที่ยวป่าครับ ครับก็มีเสียงจากจันครับ ห้องตามป่าตามเขาครับ กับพามาเบิ่งกันเบิ่งป่าเบิ่งเขาครับ ดอกกระเจียวยังมาทันหลายครับ มาก่อนครับ มีเวลามาธุระครับ เลย แวะมาชมครับดอกกระเจียวครับ ครับกระทั่งพันเขามากอะ ขัน60 ปีไม่ได้เสียครับ ที่เขามาครับมีด้านรับอยู่หันครับ ถ้า บ่60 ปีก็ เสียคนละ40 บาทครับ
ค่ารถขึ้นอีก 30 ค่าขึ้นรถ
เขามาครับ แล้วก็มาขี่รถมาจอดครับ
ค่าขึ้นรถ
มาเสียค่ารถมาเที่ยวอีกครับ
ไป
คนละ30 บาทครับ
ค่ารถไปกลับ
เฉลี่ยแล้ว พกมาเลยครับ100 บาทครับ
ค่าขนมพร้อมน้ำขวด
ค่าน้ำพร้อมครับ
100 บาท
อันนี้ปลาจิกปลาห้างปลา หวาครับ นี่ครับ
มันสิอยู่น้ำปลาหยาค่าปลาอย่างคุณอาเนี่ย
นี่หยัง
ดอกกระเจียวมันสิอยู่ที่โลกก็ดี
ครับนี่ดอกกระเจียวครับพี่น้องครับ
ป้าประชายอยู่
มันยังหน่อยอยู่เนี่ย
นี่ครับ มันยังบ่ทันได้เกิดหลายครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ
อยู่ห้องเราฮ้อน
ในระดับดอก อีหยังก็
ครับนี่กระทุ่งดอกกระเจียวครับ
มันอยากว่าเบิ่งจังซี่ล่ะมัน
นี่ครับ
คือบ่มาว่ะ
ครับนี่ครับดอกกระเจียวครับ ทุ่งดอกกระเจียวครับ นี่ครับ วางมาชมดอกกระเจียวครับ
พวกป่าใหม่ต้องแยกนอปลูกให้หลายกว่านี้ มันยังห่างกันอยู่
อันยังบ่ทันออกดอกหลายครับ นี่เป็นทุ่มดอกกระเจียวครับอยู่จังหวัดชัยภูมิครับ อุทยานแห่งชาติ หินงามครับ ครับเป็นวังเดียวกันครับ ครับทุ่งดอกกระเจียวครับ
โอ้ยางคนเด้อพ่อ
ครับดอกมันครับ
เพิ่นบ่ให้ลงไป เขาบ่ให้ลง
ครับก็เป็นทุ่ง ใหญ่เติบอยู่ครับ ยังบ่ทันออกหลายปานใดครับ ถ้าออกหลายก็ เขาสิสวยกว่านี้ครับ
ไปไป มาเด้อมันสิข้ามทาง
ครับก็จี ครับก็สียางลงไปครับอันนี้ นี่ครับก็มีสะพานยางย่างดีครับชมดอกกระเจียวครับ ถ้าชมดอกกระเจียวก็มาใต้สะพานนี่ครับ นี่ครับ ไปครับยาง ชมน้ำสะพานครับ เพิ่นเพชรสะพานใต้ไว้ครับ สะพาน ชมดอกกระเจียวครับ
งาม
ครับ
อยู่
มันยังไม่ทันเกิดหลายครับเดือนกลางเดือนกรกฎาครับ
อยู่ร้านค้า
เพิ่นว่าครับ ถึงจะเกิด
หลายผู้ใดมาชมก็มาเด้อเดี๋ยว
ออกหลายครับ ช่วงนี้มันยังบ่ทันออกหลายครับออกดอกหลายครับ นี่เป็นทุ่มดอกกระเจียวครับอยู่จังหวัดชัยภูมิครับ อุทยานแห่งชาติ หินงามครับ ครับเป็นวังเดียวกันครับ ครับทุ่งดอกกระเจียวครับ
ผู้ยางคนเด้อพ่อ
ครับดอกมันครับ
เพิ่นบ่ให้ลงไป
เนี่ย
หลังจาก
ปลูกไว้หลายเลย
เบิ้งดอกกระเจียวแล้วก็
นี่ มันเป็นกอเป็นกอ
ปีต่อไปมันเสียแค่
เขาจะเอาออกจากถุงนั่นน่ะนะมันเป็น
ใต้สะพานนี่ครับ
เอานี่แปลว่าเขาจับปลูก
ลูก ดินดำนะ
นี่ครับ
แถวนี้
ขยายพันธุ์ออกมาครับ
นี่เขาจับปลูก
เนี่ย มันกำลังหลาย
แล้วก็มารับชี้รถ
เป็นระยะระยะไว้
อยู่นี่ครับเนี่ย
ว่าค่าร้านก็สิปลูกแม่งหลังบ้านนี่แหละ เอาต้นมัน
ครับกระไตสะพานมานี่ครับ กลับมารับชี้รถ อยู่นี่ครับ นี่ครับ นี่ออกมาครับ นี่ครับ
เอาเขาจะที่ภาพ
ครับกระทุ่งดอกกระเจียวครับ นี่ครับ ทุ่งดอกกระเจียวครับ อยู่จังหวัดชัยภูมิครับ ช่วงนี้ยังออกยังไม่ทันเต็มที่ครับ ก็เดือน กลางเดือนกรกฎาคมครับ ก็มาเบิ่งเพิ่นว่าออกหลายครับ
ต้นทายบึ้มบึ้ม
นี่ครับก็ หลังจากเบิ่งดอกกระเจียวแล้วครับขามาค่อยรถยนต์หนีครับก็สิลงไป เบิ่งหินงามงามครับ
เออ
เห็นเป็นตอครับ ปลูกไว้ครับ ครับวันนี้เพิ่งวังเพิ่นเฮ็ด เอาไว้ถ่ายรูปครับ ครับก็จะไปหินงามครับ ครับ ลงไปหินงามครับพี่น้องครับ ครับเร็วดิไปทางหินงามครับ ไปครับ ลั่นหินงาม ครับขึ้นไปเบิ้งครับ เพิ่นก็เฮ็ด สะพานยางครับ ยางไปไต่ไปครับ ไปหาหินงามครับ ครับ หินทำม่องครับ หินทำม่องครับ เขียนไว้ครับ
โอ้ฮ้อนเท่านี้เด้อ
ทวนขึ้นมาได้ครับเมื่อยครับ <laughs> ครับไปเบิ้งครับ
เมื่อยังเถาะมาคอยยัง
นี่ครับ คือเอาหินมาตั้งไว้ครับ เอาหินมาทับไว้ครับ <laughs> นี่ครับ หินงามครับ ครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งฟุตบอลโลกครับ ถ้วยฟุตบอลโลกครับ <laughs> หัวดัน
พี่น้องครับตัวที่ยก
ถ้วยขึ้นมาได้กับเมื่อยอยู่ครับ <laughs> ครับ เป็นหินงอกหินงามครับ นี่ครับพี่ๆน้องครับ อยู่ใกล้ๆกันครับครับทุ่งดอกกระเจียวครับ ติดกันครับ ตัวขึ้นมาได้กะ ลุงบายกับเมื่อยอยู่ครับ <laughs> เห็นแม่ไก่เนี่ยครับเขียนติดไว้ดีครับ หินแม่ไก่ยักษ์ ครับ ทุ่งหินงามครับ นี่ครับ ครับ เราไปเบิ้งครับ ครับเป็นหินครับ เป็นหินงอกหินงามครับ คือจังเอามาทับไปเลยครับ คือยังเอามาทับไว้กันไว้ครับ ครับแปลกหูแปลกตาครับ ครับเขาอยู่ในป่าครับ ทุ่ง ครับทุ่งหินงามครับ นี่ครับทุ่งหินงามครับ ก็เป็นของธรรมชาติครับพี่น้องครับ ไม่ได้ตกแต่งยังครับ คล้ายๆครับเอาหินมาตั้งครับ แต่ว่าเป็นของธรรมชาติครับ นี่ครับ คล้ายๆยกหินมา เทิร์นกันไว้ครับ แต่มันเป็นของธรรมชาติครับ ครับก็หินก้อนนี้ครับ ของธรรมชาติครับคล้ายๆครับ ถ้วยฟุตบอลโลกครับ ครับนี่ครับ คล้ายๆกันครับ
มันเมื่อทางเก่าอยู่วะ
ถ้วยฟุตบอลโลกครับ
นอกจากสิลัดดงลัดฟ้าลงนี่
ครับก็เป็นหินครับ ครับกสิครับไปครับไปไหนครับ เอาบ่มาทัวร์หรอกครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับ ลุงไม้ก็ ถ่ายบ้านหลายแล้วครับ คงสีเงาแน่อยู่ครับคลิปนี้ครับ ขอจบคลิปลงซ้ำนี่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ